กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการบ้านธัมมะนะครับก็มาฟังการสนทนาธรรมะกันต่อนะครับเกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วว่าจะว่ากันด้วยเรื่องทุกข์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงครับ
ครับมีคนกล่าวนะครับว่าการที่พระพุทธศาสนาสอนในเรื่องทุกข์
อืม
แล้วเราก็จะต้องเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปเกลือกกลั้วเข้าไปเผชิญหน้ากับความทุกข์เลย
ครับ เพื่อให้รู้จักความทุกข์
ใช่ครับทุกขเวทนาเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยครับเอาตัวเข้าไปเผชิญหน้ากับมันเลยอะไรเงี้ยถึงจะเห็น
ยังไงจำเป็นหรือไม่ใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องใช่ครับถูกต้องหรือเปล่า
ครับนอกเหนือจากเรื่องทุกข์มีอะไรอีกไหมฮะช่วงนี้
ครับก็ความเห็นผิดที่ไม่กั้นสุคติแต่ว่ากั้นมรรคผลนั้นเป็นอย่างไรให้อธิบายขยายความเพิ่มเติมนะครับ
อืม ครับนะฮะเรื่องความเห็นผิดที่ไม่กั้นสุคติแต่กั้นมรรคผล
ใช่ครับ
ครับมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
ครับก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับหรือสิ่งที่ปรากฏให้จิตรู้มีอำนาจอย่างไรก็มีผู้ถามมาครับ
ครับ ครับหัวข้อน่าสนใจนะฮะส่วนคำศัพท์ที่จะทำให้เรามีความเข้าใจธรรมะมากขึ้น
ครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับนำเสนอคำว่าสุขุมรูปครับหมายถึงรูปปรมัตถ์ที่ละเอียดไม่เป็นอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่รู้ได้ทางใจเท่านั้นครับ
ครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามการสนทนาธรรมะในช่วงที่2กันต่อครับ
ถ้าไม่มีใครที่สามารถที่จะเข้าใจพระธรรมนี้นะคะ พระธรรมก็อันตรธาน มีแต่ตัวหนังสือค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ ที่จริงประโยคนี้ยังไม่จบเลยนะคะ อีกซ้ำอีกทีสิคะ
พบพระพุทธเจ้าเห็น
พบ
ค่ะหนังสือชื่อว่าไอน์สไตน์ พบพระพุทธเจ้าเห็น
แปลว่าอะไรคะ อ๋อค่ะ ไอน์สไตน์ค้นพบหรือพบ
พบพระพุทธเจ้าเห็น
ไอน์สไตน์ ค่ะ พูดอย่างนี้เข้าใจอย่างที่คุณธิดารัตน์เข้าใจไหมคะ คุณธิดารัตน์เข้าใจว่าไอน์สไตน์ค้นพบแต่พระพุทธเจ้าเห็น
ไม่ค่ะ
ท่านอาจารย์คะนิดหนึ่ง
และคนอื่นคิดว่ายังไงคะจากประโยคนี้
ไม่ค่ะท่านอาจารย์คะหนังสือเนี่ยเขาเป็น
เชิญคุณ
best seller เหมือนกับ7 เดือนบรรลุธรรมอย่างเงี้ยคนก็จะสนใจอ่านกันมากเท่าที่ทราบเนี่ยเนื่องจากมีเพื่อนคนเขาชอบอ่านแต่ว่าไม่ได้อ่าน ก็จะชื่อหนังสือเนี่ยถ้าไม่ผิดเนี่ยก็คือ
ที่จริงท่านผู้ที่อ่านมาลองมาเรียนท่านอาจารย์อีกทีสิคะ
พบอะไรและไม่เห็นอะไร และเห็นอะไรแต่ไม่พบอะไร
เชิญทางที่นั่งค่ะ ขอโทษขอทราบชื่อด้วยนะคะ
ครับ
คุณอนัทนะคะเชิญ
ธนัท
ธนัทเชิญค่ะ
ก็คือตอนแต่ก่อนผมเคยอ่านมาครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรมแล้วก็มีศรัทธานะเลื่อมใสในพระธรรมก็มีการสะสมการฟังพระธรรมซึ่งก็จะเป็นที่อาศัยที่มีกำลังที่จะเป็นปัจจัยให้กุศลจิตเจริญขึ้นแล้วก็ปัญญาก็เจริญขึ้นด้วยค่ะ เชิญคุณนฤภักษ์ค่ะ
กับท่านอาจารย์ กับท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพแล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่านค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปประเด็นที่เรื่องของไอน์สไตน์นะคะเพราะว่าคือตัวเองเนี่ยก็มีหนังสือของที่ว่าไอน์สไตน์ถามพระพุทธเจ้าตอบแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเป็นตู้
ขอประทานโทษค่ะเพียงแค่ชื่อว่าไอน์สไตน์ถามพระพุทธเจ้าตอบเนี่ยเข้าใจว่ายังไง แม้แต่คำแรกแม้แต่หน้าปกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอน์สไตน์อยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนและไอน์สไตน์จะถามและพระพุทธเจ้าจะตอบเนี่ยค่ะ คิดดูกันแล้วกันสาระอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะแล้วก็คือเผอิญคือหนูมีหนังสืออย่างนี้อีกเยอะและอีกหลายท่านที่เขียนไว้อย่างนี้แล้ว ตัวเองก็อ่านจบหมดแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยววันแม่เนี่ยก็จะเอาหนังสือเนี่ยมาขายต่อเพื่อที่จะแบบเอาทุนเอาเงินมาทำบุญแต่พอดีได้ฟัง วันนี้นะคะก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยก็ทำให้คนที่เขาไปอ่านเขาเข้าใจผิดเพราะว่ามีอยู่เล่มนึงอะค่ะที่เขาพูดถึงเรื่องทุกข์ ว่าถ้าจะรู้ทุกข์ได้เนี่ยก็ต้องเข้าไปสัมผัสกับทุกข์แล้วก็เข้าไปเผชิญกับทุกข์ด้วยเรื่องของเขาก็คือว่าเขามีคนมาขอแต่งงานเป็นฝรั่งมีทั้งคนรวยและคนจนเขาเลือกที่จะอยู่กับคนจนค่ะแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวของเขาไปว่าเขาเผชิญอะไรบ้างหนูตอนนั้นอ่านก็คือยังไม่ได้มาศึกษาที่นี่ก็คิดว่าโอ้โหถ้าเกิดแต่งงานแล้วทุกข์ขนาดนี้ยอมอยู่เป็นโสดดีกว่าเพราะว่าทุกข์มากๆเลยค่ะฟังแล้วก็มีเล่มต่อไปว่าเขาได้บรรลุธรรมในนั้นนะคะเท่าที่อ่านคิดว่าเขาคิดว่าเขาบรรลุธรรมแล้วจะขอประทานโทษนะคะจะเข้าใกล้สามีก็กลัว จะผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ หนูก็ ขนาดนั้นเลยเหรองั้นเราก็รู้ตัวเราดีอยู่ว่าเรายังมีโลภะไอ้ที่ลำบากลำบากเราคงถอย <laughs> ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะพอดีได้มาฟังในวันนี้ก็มันคนละเรื่องกันเลยเพราะว่าทุกที่ท่านอาจารย์ได้บรรยายได้สอนน่ะมันหมายถึงว่าการเกิดดับมันไม่ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่มีปัญญาเนี่ย เราก็คงเผชิญคืออย่างตัวเองง่ายๆเลยถ้าเกิดเจออะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยปัญญาเรายังไม่กล้าแข็งพอเราก็ บางทีเราก็มีโทสะค่ะเราต้องถอยออกมาเพราะว่าเรายังมีโลภะว่าเราไม่ชอบโทสะ ก็เลยขออนุโมทนากับน้องที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ขออนุโมทนากับผู้ที่เจริญในกุศลทุกท่านค่ะ
ค่ะก็ดีที่ไม่เป็นสาวกไอน์สไตน์
ไม่ทราบช่วงนี้มีท่านใดที่จะร่วมสนทนาก็ขอเชิญนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีคุณธิดารัตน์คะ เมื่อตอนต้นชั่วโมงมีท่านถาม คุณบุษกรถามว่าความเห็นผิดที่ไม่กั้นสวรรค์แต่กั้นมรรคผลคุณธิดารัตน์ช่วยขยายความด้วยค่ะ
ค่ะก็ อย่าง สักกายทิฏฐิเนี่ยนะคะ ยังมีอยู่ความเป็นเรา ถึงแม้จะมีความเห็นผิดที่เป็นเราเนี่ยนะคะก็ยังมีการเจริญกุศลใน ลักษณะต่างๆได้บ้างเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการทำบุญ บุญก็ต้องเป็นปัจจัยให้ไปเกิดในสุคติภูมิได้จึงไม่ได้กั้นสวรรค์หรือว่าสุคติภูมิแต่ถ้ายังมีความเห็นผิดอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยไม่ได้ก็ต้องมีการอบรมเจริญปัญญาที่จะละความเห็นผิด เพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิเนี่ยนะคะจึงไม่ได้กั้นสวรรค์แต่ถ้ายังมีความเห็นผิดนี้อยู่ก็เป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ ถ้าอาจารย์คะถ้าอาจารย์จะช่วยขยายความเพิ่มเติมไหมคะว่าสักกายทิฏฐิเนี่ยนะคะจะกั้นมรรคผลยังไงอะคะท่านอาจารย์
ได้ยินบ่อยมากเลยนะคะว่าขยายความขยายความเนี่ย พูดถึงได้ไหมคะ
ให้ความเพิ่มเติมยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทิฏฐิคือความเห็นผิดค่ะก็มากมายหลายประเภทนะคะแต่ความเห็นผิดประจำคนที่ยังไม่ใช่พระอริยบุคคล แน่นอนนะคะก็คือการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา เป็นของเรา เช่นตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเป็นเราด้วยแล้วก็เป็นของเราด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะนี่ก็คือการไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะซึ่งจะเป็นเหตุให้มีความเห็นผิดอื่นๆ
อย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าใจความจริง
และฟังธรรมะทำไม
ฟังเพื่อเข้าใจความจริง
ค่ะ
คุณธีรพันธ์มีอะไรร่วมสนทนาเชิญค่ะ
ก็ ต้องฟังธรรมะก็ไม่มีอะไรที่จะ เหมือนกับว่าฟังมาฟังวันนี้ก็จะมาหาคำตอบว่าถูกต้องไหมถูกต้องไหมก็ความจริงแล้วยังไงก็ตาม นะฮะ ไม่พ้นจากการศึกษาธรรมะฟังธรรมะ เพราะว่าขาดการฟังไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ความไม่รู้ประการต่างๆข้อสงสัยธรรมะต่างๆเนี่ยไม่ได้หายไปในวันเดียวนะครับไม่ได้ดับไปภายในวันเดียว นะครับในแสนโกฏกับนี่ อวิชชาก็ไม่สามารถ จะรู้เงื่อนต้น เงื่อนปลายของสังสารวัฏได้นะครับเพราะว่าสั่งสมมา เท่าไหร่แล้วนะครับแม้แต่ในชาตินี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ ตามกำลังของปัญญาที่ได้สะสมมาก็ต้องฟังอีกนะครับการฟังเนี่ยเป็นความดีนะครับ ความดีอย่างอื่น นะฮะก็ สู้การฟัง ที่ให้รู้ความจริงไม่ได้ นะครับการฟังเป็นความดี ความประพฤติ โดยเคารพนะครับปฏิบัติตามธรรมะเป็นความดีการถามสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็เป็นความดี นะฮะสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะนั้นก็ต้องฟังมีอะไรไม่เข้าใจก็ต้องฟัง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะที่ผมสังเกตมา ส่วนใหญ่แล้วก็ ชาวพุทธเนี่ยเหมือนกับ จะต้องรอให้ชาว ตะวันตกที่มีชื่อเสียง มาสนใจพระพุทธศาสนา แล้วก็จะได้ศึกษาตาม ผู้มีชื่อเสียงนั้นความจริงไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วนะครับ ธรรมะที่มีจริงพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้แล้วควรที่ได้ศึกษา ไม่ใช่ไปรอให้คนที่มีชื่อเสียง แต่เขาศึกษาก็ศึกษาตามถ้าเขาไม่ศึกษาก็ไม่ศึกษาตาม อันนี้ก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับเพราะว่าที่เราคิดว่าเขามีชื่อเสียงจริงเขารู้ความจริงของสภาพธรรมะที่มีจริง ในขณะนี้ได้หรือเปล่าอธิบายได้ไหม นะครับก็อาจจะรู้เรื่องสภาพธรรมะที่เป็นวัตถุต่างๆแต่ก็ยังมีความสงสัยนะครับตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถประการใดก็ยัง ไม่สามารถตัดความสงสัยได้เป็นสมุจเฉท ยังไม่สามารถอธิบายหรือรู้เข้าใจความจริงในขณะนี้ได้ ว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรอใครให้มาศึกษาก่อนนะครับแต่ว่าขณะนี้มีสภาพธรรมะแล้วก็มีการฟังมีการสนทนาก็ ค่อยๆเข้าใจขึ้นพิจารณาสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ปัญญาก็ไม่ได้สูญหายไปไหนก็สะสม สังเกตได้ว่าการมาฟังครั้งแรกกับครั้งนี้ต่างกันใช่ไหมครับ ความเข้าใจจากที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากที่ไม่เคยฟังมาถูกต้องไหมครับ แล้วถ้ามีการฟังอีก นะครับมีการพิจารณาไตร่ตรองโดยถูกต้อง ก็มีความเข้าใจก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีเล็กทีน้อย จนสามารถที่จะ โงหัวขึ้นหรือว่า โงศีรษะขึ้นมาได้ แต่ก็ยากนะครับเพราะว่าการที่จะโงขึ้นมาได้นี่จะต้องมี กำลังของปัญญาที่สามารถที่จะมีกำลังที่จะ ฉุดหรือ โง่ขึ้นมารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงในขณะนี้ นะครับซึ่งสภาพธรรมะก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับ ก็รอคอยที่จะให้พิสูจน์ได้เสมอ ไม่ได้หนีไปเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าความเข้าใจของแต่ละบุคคลหรือว่า สังขารขันธ์ที่ได้ปรุงแต่งมาเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะ เข้าใจธรรมะจนสามารถที่จะเฉือนผิว เฉือนหนังจนกระทั่งสามารถที่จะจรดกระดูกได้ ก็คือฟังเท่าไหร่ก็เป็นจริง ตามที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ประจักษ์แจ้งได้ แต่ก็ยังต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่จะศึกษาธรรมะให้เข้าใจการคบกัลยาณมิตรนะครับความไม่ประมาทในการฟัง นะครับ
เชิญคุณบุษกรค่ะ
ท่านอาจารย์คะ คือ คำว่าอารมณ์คำเดียวดูเหมือน อารมณ์นี่สำคัญ มากเลยเช่นจิตเกิดขึ้นหนึ่งขณะก็ต้องมีอารมณ์แล้วทีนี้ท่านอาจารย์กล่าวถึงว่าเป็นไปตามการสะสมที่จะมีอารมณ์ที่จิตที่จะรู้อารมณ์ เช่นอย่าง ติดข้อง อะไรต่างๆเนี่ย แล้วคำว่าอารมณ์นี่ มีอำนาจยังไงล่ะคะ
สิ่งที่จิตรู้ค่ะ
คือหนูเข้าใจคำว่าสิ่งที่จิตรู้จิตเกิดขึ้นต้องมีอารมณ์
ค่ะ
แต่ทีนี้อารมณ์ ของจิตเนี่ย
จิตกำลังรู้อะไรสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ของจิต
คือ
จิตเป็นธาตุรู้เกิดขึ้นต้องมีสิ่งที่จิตกำลังรู้และสิ่งที่จิตกำลังรู้เฉพาะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ของจิตนั้น
และอย่างเช่น ติดอะไรหนักๆอย่างนี้ก็เป็นไปตามอารมณ์ เช่นติดข้อง
อารมณ์ดับไปแล้วค่ะ แต่พอใจในอารมณ์นั้น สะสมที่จะพอใจในอารมณ์นั้นต่อไปอีก
หนูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อารมณ์มีเท่าไหร่
อารมณ์มีหก
โอ้โหเก่งด้วย หนึ่ง
หนึ่งรูปารมณ์
อะไรล่ะรูปอารมณ์
ก็จิตเห็น รูปารมณ์เป็นสี เป็นสีค่ะ สีที่ให้จิตเห็นเกิดขึ้นได้
เป็นอารมณ์ของอะไร
อารมณ์ของจิตของ ที่ให้จิตเห็นได้
อารมณ์ของจิต
ค่ะ
ของจิตอะไร
อารมณ์เช่นรูปารมณ์ก็อารมณ์ของจิตเห็น
เป็นจักขุวิญญาณ
ค่ะ
ภาษา แล้วอะไรอีกอะ
สัทธารมณ์
เป็นอารมณ์ของอะไร
ก็ เป็นอารมณ์ ของโสตะที่จะได้ยินเสียง
โสตวิญญาณ
ค่ะ
แล้วอะไรอีกอ่ะ
ก็กลิ่นก็เป็นอารมณ์ของฆานวิญญาณ
คันธารม
หาคันธารมณ์
และอะไรอีกอ่ะ
สัทธารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ ก็เป็นอารมณ์ของ ถูกต้องสัมผัส กระทบ
อะไรสุขต้องสัมผัสรสารมณ์เหรอ
รสารมณ์ก็เป็น ชิวหาวิญญาณค่ะ
ทางลิ้น แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ มโน
ไม่ใช่เพิ่งสี่นะแล้วห้าอะไรห้า
สี่แล้ว ก็โผฏฐัพพารมณ์
อะไรล่ะโผฏฐัพพารมณ์
โผฏฐัพพารมณ์ก็กระทบสัมผัส
อะไรล่ะ
โผฏฐัพกายวิญญาณ
นั่นน่ะสิอะไรมากระทบสัมผัส
ก็ เช่น เย็นร้อน ตึงไหว
ได้อะไรอีก
แล้วก็อารมณ์ของจิตที่คิด มโนทวาราวชนะจิต
ธรรมารมณ์คืออะไร
อาจารย์
อย่างเงี้ยเราจะได้รู้ไงสิ่งที่เรามีอยู่แต่เราไม่รู้จักเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาจะโกรธแล้วนะ เขาของเขามีให้รู้จักไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวก็โกรธแล้วนะ ธรรมารมณ์มีกี่อย่าง
ธรรมารมณ์ ก็ดูเหมือนว่า ทั้งหมดก็เป็นธรรมารมณ์
ทั้งหมดก็รวมหมดละธรรมารมณ์ ขึ้นชื่อว่าใจแล้วไม่ มโนวิญญาณเนี่ยที่จะไม่รู้อะไรไม่มี ก็ธรรมารมณ์ก็มีหกคือจิตทั้งหมด ก็เป็นธรรมารมณ์ได้คือใจรู้ใจอ่ะ และเจตสิกทั้งหมด ก็เป็นธรรมารมณ์ แล้วนอกจากนั้นก็ ภาษาทรูปห้า ก็เป็นธรรมารมณ์ภาษาทรูปห้าคือจักขุภาษาทะโสตภาษาทะฆานภาษาทะชิวหาภาษาทะกายภาษาทะ และนอกจากนั้นก็สุขุมรูป16ก็เป็นธรรมารมณ์นะ และนอกจากนั้นก็บัญญัติ เรื่องราวต่างๆนี่ก็เป็นธรรมารมณ์ แล้วก็ อะไรอีกอันที่หกพระนิพพาน ก็เป็นธรรมอารมณ์เนี่ย ธรรมอารมณ์หก พระนิพพานไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันไม่มีอยู่ พระนิพพานนี่เป็นพหิทธารมนาธรรมานะ เป็นอารมณ์ภายนอก ไม่ใช่อัจฉตาธรรมา ไม่ใช่อัจฉตาพหิทธาอัจฉตาลมนาธรรมาไม่ใช่อารมณ์ภายในเป็นอารมณ์ภายนอกในกุศลา ในติกามาติกา เพราะฉะนั้นเรื่อง ทั้งหลายที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจไม่ใช่เข้าใจแต่ชื่ออย่างเดียวนะที่จะเป็นประโยชน์แก่เราเนี่ย ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะ ความเข้าใจของเราเนี่ย จะเป็นประโยชน์แก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง และก็เป็นประโยชน์แก่คนอื่นเนี่ย เราก็ต้องมีธรรมพวกนี้ ต้องรู้ธรรม ต้องรู้ได้รวดเร็วในกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ย ต้องรู้ได้รวดเร็วในกุศลธรรมทั้งหลายกุศลธรรมคืออะไรเนี่ยต้องรู้ได้อย่างรวดเร็วเลย ไม่ต้องไปเอ๊ะอันนี้เป็นกุศลหรืออกุศลอะไรเนี่ยไม่ต้องไปลังเล แล้วก็สองต้องทรงจำธรรมที่ฟังไว้ได้ นี่นะตัวเองเนี่ยตัวเองต้องทำตัวอย่างนี้
คำว่าทุกข์ในพระพุทธศาสนานะครับไม่ได้หมายเพียงแค่ความทุกข์กายกับความทุกข์ใจเท่านั้นแต่หมายถึงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความเกิดขึ้นและดับนี่แหละครับถือว่าเป็นความทุกข์ประจำสังขารเพราะฉะนั้นการรู้จักทุกข์ตามความเป็นจริงนะครับก็คือการที่สติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนี่จึงจะเป็นการรู้ทุกข์ที่ถูกต้องตามความเป็นจริงครับ
อืม อันนั้นเข้าใจแต่ว่าเราจำเป็นต้องไปอยู่กับทุกข์ไหมนี่ก็คือหมายความว่าเราได้อยู่กับสิ่งที่เป็นความทุกข์อยู่แล้วหรือเปล่าล่ะ
ก็ ใช่ครับก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับว่ามีทุกข์ที่ให้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับความทุกข์หรือต้องไปบังคับให้ต้องไปรู้ทุกข์อย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ อ่า
ไม่จำเป็นครับ
ถ้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ความเห็นผิดที่ไม่กั้นสุคติแต่กั้นมรรคผล
ครับก็ท่านอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสักกายทิฏฐิ
อืม
หรือความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนนะครับก็ไม่ได้กั้นสุคติไม่ได้กั้นการเจริญกุศลใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าหากว่าจะบรรลุมรรคผลก็จะต้องละความเห็นผิดอย่างนี้ซะก่อน
ครับ อืม อืมครับส่วนเรื่องของอารมณ์
ครับ เรื่องของอารมณ์มีอำนาจอย่างไรใช่ไหมครับก็คือว่าเป็นปัจจัยให้จิตต้องเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ปรากฏจิตจะเกิดขึ้นโดยลำพังไม่ได้ก็ต้องอาศัยการชักจูงจากอารมณ์ที่จะให้จิตนั้นเกิดขึ้นครับ
อืม อืม อืมครับผมเอาละครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะฮะในประเด็นที่เรานำเสนอไปก็ เป็นเรื่องที่เรามาศึกษาธรรมะนะครับผ่านทางรายการโทรทัศน์กัน แต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสศึกษากันอย่างเต็มที่เนี่ยนะฮะน้องธนากรแนะนำนิดนึง
ครับก็ขอเชิญได้นะครับที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ดังที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ครับ หรือว่าท่านใดจะคลิกทางเว็บไซต์นะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ www.dhammahome.com ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการบ้านธัมมะหมดลงตรงนี้แล้วนะครับ เรากลับมาพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธิน
เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।